อ่ะครับ สวัสดีครับ ก็ต่อตอนที่แล้วครับที่ประกอบซุปเปอร์คาปานะครับ ที่ทดลองประกอบนะครับ ก็ตอนนี้ วันนี้เจ้าแมวก็จะมาชาร์จ แล้วก็จะมาเพิ่มโวลต์นะครับ เอ่อของซุปเปอร์คาปา ด้วยนะครับ จะชาร์จด้วย สิบสอง โวลต์นะครับ หรือว่า มอเตอร์ อ่ะเครื่องซักผ้านะครับ ที่เป็นมอเตอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ ที่เป็นใช้รอบต่ำนะครับ จะชาร์จกับผ่านไดโอด bridge นะครับ เป็น bridge เป็น bridge แล้วก็ทำให้เป็น bridge สามเฟสนะครับ ยู วี ดับเบิลยู นี่นะ ตัวนี้เป็นมอเตอร์อินเวอร์เตอร์ไอ ของเครื่องซักผ้านะครับ ที่มีแม่เหล็กด้านในนะครับ ผ่านไดโอด bridge ก็จะเป็น ดี ซี นะครับ จะใช่ไหมจะ วัดให้ดูกันแล้วกัน ตอนนี้ตั้งเป็น ดี ซี นะครับ ว่าเดี๋ยวดูกันไฟ ไฟมันเหลือเท่าไหร่นะแดงบวกนำลบ ศูนย์จุดหก นะครับ ตัวไหนแดง ตัวไหนบวกตัวไหนลบเนี่ยนะ แดงฝั่งนี้ จะวัดไว้จุดนี้นะครับ แล้วก็ขยับมอเตอร์นะครับ แค่นี้นะไปกลับไปกลับนี่แค่นี้นะ โวลต์ก็จะเพิ่มตามนะครับ แค่นี้นะครับ ชาร์จสามเฟสนั่นเองครับ แต่เป็น โวลต์ต่ำนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ นี่แหละครับ ต้นแบบ นี่นะครับ ไม่ต้องหมุนรอบหมุนไปแล้วกลับหมุนไปแล้วกลับ ตอนนี้ขึ้นโวลต์ขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคสิบสี่โวลต์แล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้กรณีที่จะใช้ไฟสิบสองโวลต์นะครับ กับซุปเปอร์คาปา ก็เอามือหมุนหน่อยนะครับ สิบห้าแล้ว ถ้าหมุนรอบก็จะโวลต์เพิ่มอีกนะครับ แต่ใช่ไหมเอาแบบหมุนเบาๆหมุนแล้วก็ปล่อยนะครับไม่หนักมือมากไม่ตึงมือนะครับ โอเคตอนนี้สิบหกโวลต์แล้วนะครับ โอเคพอละ โอเคเดี๋ยวจะดูวัด เอ ซี จุดนี้นะครับว่าเข้าที่เท่าไหร่ ตอนที่ชาร์จนะฮะ เอ ซี จุดนี้นะครับ อันนี้มาวัดตรงไฟ เอ ซี ออกนะครับ ดูซิเท่าไหร่นะครับ เอ ซี แค่นี้เองนะ มันมีโหลดอยู่นะครับโอเคถ้าลอยถ้าลอยจะสูงนี่อยู่ ถ้าจะจัดก็โวลต์ก็จะสูงนะครับ นี่นะ เอ ซี วัดจุดนี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยววัดอีกขั้วหนึ่งนะครับ อ๋ออีกขั้วหนึ่งก็ สามสี่ โวลต์อยู่นะ โอเค สามขั้วนะครับจะมาใช้เป็นไดโอดเสียบสายเอาเฉย จริงต้องบักกีนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ test ก็เอาแค่นี้ก่อน ก็จะไปทำปั่นไฟรอบต่ำอ่ะโอเคตรงนี้ใช่ไหมก็จะมีพัดลม สิบสอง โวลต์อยู่นะครับ ของเนี่ยของรถยนต์นะครับตัวนี้ นี่นะ นี่นะก็จะลองเสียบดูนะครับ เป็น ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ในบวกในลบแล้วครับ ก็เสียบปลั๊กได้เลย นี่นะครับ อ่า ก็จะหมุนได้ปุ๊บหนึ่งอยู่นะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวช่างมันจะหมุน อ๋อ หมุนมันก็จะตึงมือนะครับ ถ้ามีโหลดแล้วก็จะตึงมือ ต้องรอบรอบการหมุนต้องต้องแรงกว่านี้นะครับ ถ้ามีโหลดแล้วจะจะไม่ไหว ถ้ามีโหลดมันจะเหลือกี่โวลต์เอ่ยเดี๋ยวนี้ คือต้องเก็บไฟมากกว่านี้อะไรเงี้ย ถ้ามีโหลดนี่ มีโหลดจะอยู่แค่นี้เองนะครับ ศูนย์จุด มีโหลดแล้วโวลต์จะตกนะครับ มอเตอร์จะตึงด้วยนะครับ โอเค ถ้าเราลอยโหลด มันก็จะชาร์จได้เร็วนะครับ นี่ก็แค่มือหมุนนะครับ ตอนนี้โวลต์ลอยนะครับ คือตอนนี้ชาร์จ สิบสองถึงสิบหกโวลต์ ศูนย์ถึงสิบหกโวลต์นะครับ ก็คืออย่างนี้ แป๊บเดียว พอดีไอ้มอเตอร์ของไอ้นี่มันจะกินไฟเยอะนะครับเดี๋ยว ใช่ไหมดูมอเตอร์ตัวเล็กๆก่อน มอเตอร์สิบสองโวลต์ตัวเล็กๆมา test ดูนะครับ ตอนนี้ได้สิบหกโวลต์แล้วนะครับ คราวนี้ลองเอามอเตอร์ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ กินกระแส ศูนย์ ศูนย์จุดสามสาม แอมป์นะครับ สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ ก็ ลบบวกนะครับ ลบต่อลบนะครับ ลบตรงนี้ บวกก็จุดนี้นะครับ อืม โอเค ถ้ากินกระแสน้อยก็จะได้นานอยู่นะครับ นี่กรณีที่เรา มี super capa ที่ ที่ฟลัดน้อยๆอยู่ ถ้าถ้ามากกว่านี้ก็จะใช้ได้นานกว่านี้นะครับ ก็คือตัวนี้ช่างแมวเป็นสาธิตชาร์จนะครับ ก็คือชาร์จเก็บ สิบสอง โวลต์นั่นเองนะครับ ก็อย่างที่ว่าถ้าชาร์จเก็บ สิบสอง โวลต์ก็แป๊บเดียว ตอนนี้ใช้แป๊บเดียวก็เหลือ หนึ่งจุดสี่ นะครับ เดี๋ยวชาร์จใหม่กัน อ๋อ เดี๋ยวสายหลุดแป๊บนึง อ่ะโอเค ที่สายหลุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวปั่นอีกทีแล้วก็เสียบอีกทีแล้วก็จะ <coughs> หมุนแค่นี้นะครับ สิบสี่ สิบหกโวลต์ super capa ต่อไปก็เดี๋ยวจะมาเพิ่มโวลต์นะครับ เพิ่มโวลต์ก็คือชาร์จอยู่ที่ สิบสอง โวลต์นี่แหละจะจะใช้ไดโอดมาตัวเป็นตัวกั้นนะครับ ตัวนี้ สิบเจ็ดละ วิธีการหมุนนะครับ ถ้ามี สว่านหมุนก็จะได้โวลต์มากกว่านี้นะครับ ก็คือชาร์จแป๊บเดียวนะครับ เป็นของ super capa ก็จะใช้ได้นะครับ ใช้กังหันลมก็แล้วแต่นะ ปั่นไฟ ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ หรือว่าชาร์จเข้า super capa ก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้ก็เป็นหลักการของรถไฟฟ้านะ ถ้าถามยังแมว รุ่นใหม่ๆที่ว่าชาร์จเร็ว สิบ สิบ นาทีนะครับ สิบ นาทีวิ่ง ชาร์จ สิบ นาที ใช้ super capa วิ่งได้ หนึ่งพัน กิโลอะไรประมาณนี้ฮะ อ่ะ ตรงนี้ เนี่ย เนี่ย เนี่ยได้สิบแปดแล้วนะครับ นี่ใช่ไหมหมุนเบาๆนะครับ ให้ดู โอเค อ่า แล้วก็ discharge ด้วยพัดลมนี่แหละ ชาร์จไปก่อน เดี๋ยวจะเพิ่ม จะเพิ่มโวลต์อีกทีนะครับ ตอนนี้ ตามขั้วนะฮะ ลบนี่บวกนี่ อืม อืม ตัวนี้คือ super capa ของแมวนี่ไมโครน้อยๆอยู่นะครับ ตัวนี้สามสิบไอ้สามสิบฟารัดเฉยนะครับ ถ้าเป็นที่เขาขายในท้องตลาดก็จะ ได้นานกว่านี้นะครับ นี่เป็นชุดทดลองอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปจะมาเพิ่มโวลต์นะครับ โดยใช้ไดโอด เนี่ย เบอร์อะไรหนึ่ง หนึ่ง เอ็น ห้าสี่ศูนย์แปดนะครับ ตัวนี้เป็นสามแอมป์นะครับ ก็จะต่อ ต่อไดโอดคอมนะครับ เอาจุดจำนี้ออกนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนทีนะฮะ จะเพิ่มโวลต์จาก สิบหก โวลต์หรือ สิบสอง โวลต์เนี่ย ให้มันได้โวลต์มากขึ้นนะครับ แต่ว่าตัวฟารัดจะลดลงนะครับ จะต่อ จะต่อชาร์จ สิบสอง นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวขอต่อแป๊บนึงนะครับ ไม่สะดวกมือเดียว โอเค ตอนนี้ช่างแมวเตรียมไดโอดนะครับ เมื่อกี้นี้ ตัวนี้ก็ต่อไอ้นี่นะฮะ ต่ออนุกรม คาปานะครับ super capa เนี่ย ลบต่อบวก บวกต่อลบนะครับ ลอยจากเดิมที่ที่ต่อแบบขนานนะครับ ตอนนี้ต่ออนุกรม บวก ลบ ลบ บวก เอ้ย บวก บวก ลบ บวก ลบ บวก ลบ ต่อเหมือนทำให้ฉายนะครับ จะเพิ่มโวลต์นะครับ ตัวนี้ เราก็ใช้ไดโอดกั้นนะครับ ตัวใหญ่ ตัวนี้เป็น หนึ่ง เอ็น สี่ หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด พอดีหมดนะครับ มีสิบตัวตัวใหญ่ ตัวนี้ แอโนด แอโนด ตัวนี้แคโทดนะครับ นี่นำไฟบวก ไฟบวกเข้านี้ ตัวนี้ หันอันนี้กั้นไฟลบนะครับ ก็จะชาร์จบังคับนะครับ โอเค อันนี้ก็จะจำรวมกันบวกนะครับ บวกรวมบวกนะครับ นี่นะ ตัวนี้กันบวกจำถึงกันนะครับ ลบก็เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวขอต่อแป๊บหนึ่งครับ ตัวนี้ขั้วบวกนะ ดูจาก C นะ ลบจะเป็นมีแถบนะครับ แถบนี้เป็นลบ ไม่มีแถบเป็นบวกนะครับ ลบรวม ก็คือจะชาร์จเนี่ย บิดตัวเนี้ย บิดก็ดูตัวนี้จะมีบวกลบอยู่นะครับ เอ ซี เข้าตรงซ้ายขวากลางนะครับ แล้วก็ล่างนะครับ วันนี้บิดสองตัวประกบกันอยู่ โอเค ต่อสายไปหนึ่งเดี๋ยวมาเทสดูโวลต์นะครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้ก็ เชื่อมต่อนะครับ นี่ลบไอ้บวกนะครับ บวก อืม ดูจากไดโอดบิดนะครับ ไดโอดบิดเป็นหลัก จะเขียนว่าบวกอยู่นะครับ บวกต่อแอโนดนะครับ ลบต่อแคโทดกั้นไฟไม่ให้ชนกันนะครับ โอเค จะลองวัดกัน ดูซิ นี่จะต่ออนุกรมกันนะครับ บวกลบลบบวกบวกลบบวกบวกนี้ ศูนย์จุดสองสองอยู่ โอ้จะตึงเหมือนกันว่ะ อันนี้ สึกวนจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะถ้าท่านี้นะฮะ จะตึงมือมาก โวนจะขึ้นน้อยนะ อืม จะตึงจะเหมือนมีโหลดนะครับตอนนี้ อืม ถ้าต่อแบบนี้จะไม่เหมาะนะ ต่อแบบเดิมดีแล้วครับ เนี่ย จะมีแรงเหนืดนะของไดโอดเหมือนโหลดนะเป็นโหลด ลบ มันจะเป็นเหมือนมีโหลดเยอะนะครับ ต่อแบบเพิ่มโวลต์ไม่ไม่ไม่ ไม่เหมาะเท่าไหร่นะ ไม่ขึ้นเนี่ยขอวัดดูจุด โวลต์แต่ละจุดก่อน เดี๋ยวโวลต์ตกค่อม ต้องใช้รอบจัดกว่านี้นะ ศูนย์จุดสามสอง เองนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่ ไมโครไม่เท่ากันด้วยแหละ อืม ตัวนี้ได้สองโวลต์ สองจุดสาม ปัญหาคือไมโครไม่เท่ากันนะครับ มีศูนย์อยู่เลย ตัวนี้ก็ศูนย์ แบบนี้ไมโครต้องเท่ากันนะครับ ไมโครไม่เท่ากันมีปัญหา มันกลายเป็นโหลดหนักนะครับ ต่อแบบรวม work แล้วนะครับ เอามาฝากนะครับแนวความคิด เผื่อใครจะไปต่อใช้งานแบบนี้มันจะเป็นเหมือนโหลด ต่อแบบขนานดีแล้วนะเบาครับ ใช้งานได้นะครับเพราะว่าเรา เป็น super capa หลายๆค่าตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นค่าเดียวกันก็สามารถต่ออนุกรมกันได้ จากการทดลองนะครับ ต่อแบบ ขนาน work ที่สุดแล้วนะครับ ต่ออนุกรมมันพอดีค่ามันไม่เท่ากันเลยมีปัญหานะครับ